อืม โอ้ใหญ่ครับ อีอีกอะ อืม ดอกงามๆเลย สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม มาเบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาเลยครับสำหรับเช้านี้เนาะ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ดอกงามๆเลย มื้อนี้หมายของเฮาก็อยู่โค้งสี่สิบสี่ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ เช้าวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับมื้อนี้ เห็ดนาขาวครับ เห็ดตะไคร้ครับ อืมเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีใหญ่สมซื่อ มือ อู้ใหญ่ครับ อืม นี่อีกอ่ะ อืม เห็ดก่ออีกครับ อืม เห็ดตะไคร้ดอกงามๆ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันมื้อนี้เฮามาตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายมื้อนี้ย้ายมาโคกโค้งสี่สิบสี่นะครับหลังจากที่เฮาไปเมื่อวานนี่เนาะหมายเขาบังเฮยฟังทั้งพุ่นเฮ็ดอยากห่างๆครับย่างไปก็ไปพ้ออยู่ดอนเดียวก็เลยย้ายมาเบิ่งโคกนี้อีกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งความหมานของเฮาสำหรับเช้านี้เลยครับที่เฮาหาขึ้นมาเมื่อเช้านี่ นะครับ ได้เห็ดก่อแดงบ่กี่ดอกหรอกครับเนี่ยเห็ดก่อก็ยังออกห่างคือเก่าหรอครับเนี่ยส่วนเห็ดหน้าขาวก็มีปลาปลายส่วนเห็ดตะไคร้นี่ก็ห่างครับมื้อนี้เห็ดอยากยุบๆแน่หรอครับ จังใดก็ลุ้นนำกันไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายซ้ำใดครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้านี่ครับ เห็ดก่อ ดอกตุ่มๆน้อยๆ กำลังงามครับ เห็ดถ่านครับ อืมดอกนี้เจียหรอกเอาดอก เห็ดตะไคร้ครับ อีกดอกหนึ่งเอาได้บ่เนาะดอกนี้ อืม บ่ได้ครับดอกเป็นเชื้อซะ เห็ดหน้าขาวครับ อืมนี่แจที่หมด นี่ก็แจ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับความหมานของเฮามื้อนี้เนาะมื้อนี้หมานบ่หลายปานใดครับมื้อนี้มื้อนี้ช่วงแรกๆเฮาเก็บก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เนาะแต่ว่าก็ออกห่างๆครับสำหรับเห็ดก่อแล้วก็มาเล็มเห็ดตะไคร้ได้นิดๆน้อยๆล่ะครับแล้วก็ได้เห็ดหน้าขาวเนี่ยครับส่วนหลายเนาะมื้อนี้เห็ดหน้าขาวก็ยุบแล้วครับนี่ก็เก็บห่มละดอกสองดอกครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะนี่ล่ะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับสำหรับมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นเห็ดอย่างละนิดละน้อยครับเห็ดช่วงนี้ก็ถือว่าหายากแล้วล่ะครับยุบคักแล้วเห็ดอ่ะจังใดก็รอรุ่นต่อไปล่ะครับว่าสิมีเห็ดอันใดออกหรือว่าเห็ดที่หยุดไปเลยเนาะครับเนาะส่วนมื้อนี้ก็เป็นเห็ดกอห่างๆเห็ดตะไคร้ก็ห่างๆเห็ดหน้าขาวก็ห่างๆครับ <laughs> ห่างทุกเห็ดเลยครับโคกคนก็ห่างคือกันครับคนก็บ่ค่อยมาโคกคือกันเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับห่างหมดครับทั้งเห็ดทั้งคนละมื้อเนี่ย